โอ้ยตื่นเต้นครับเพราะว่า อ่าก็มีศิลปินที่เข้าชิงเยอะแยะเลยครับผมก็คิดว่าที่เข้าชิงทั้งหมดนี้ก็คือเป็นศิลปินที่คุณภาพทั้งหมดเลยครับแค่มีชื่อผมก็โอเคแล้วครับดีใจแล้ว
ก็เรียกว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของโจอี้เนาะที่เราเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่มีผลงานได้เข้าชิงด้วย
อ๋อก็
เป็นยังไง
ก็รู้สึกว่า ถ้าแบบเป็นปีทองก็ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีทองที่ดีที่สุดของผมในปีนี้เหมือนกันเพราะว่า อ่า ทั้งแบบมีงานเพลงอะไรออกมาแล้วแบบเพลงดังอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าว่ามันก็เป็นโอกาสสำหรับผมครับพี่ๆยื่นโอกาสให้ไม่ว่าจะเป็นทางค่ายทาง พี อาร์ ทางผู้อยู่เบื้องหลัง โปรดิวเซอร์ ผู้กำกับทำ เอ็ม วี ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้กระทั่งแฟนเพลงก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้แบบผมมีวันนี้ได้ก็ผมก็คิดว่าคือพลังของทุกคนนะครับทำให้ผมมีวันนี้
อันนี้งานเราแน่นยาวไปถึงสิ้นปีเลยปะ
ใช่ครับงาน
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีเลยครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ค่าตัวโจอี้ เรียกว่ายังไงครับขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยไหม
โอ้ยังเลยครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆตาม step ครับขึ้นไปนิดหน่อย
มองกล้อง
ครับ เอามาห้องไหนครับ
อย่างอย่างอย่าง
เออ
เป็นยังไงค่าตัวค่าตัวเห็นว่า ค่าตัวโจอี้อัพขึ้นเลยพอเราแบบงานแน่นอย่างเงี้ย
อัพขึ้นไหม
ครับก็คืออัพค่าตัวขึ้นครับเพราะว่าตอนตอนแรกตอนแรกอ่าตอนแรกก็ค่าตัวยังยังไม่ไม่ไม่อันนี้มากพอพอมีงานพออันนี้เยอะเริ่มขึ้นค่าตัวนิดหน่อยครับก็ขึ้นไปตาม step แต่ละเดือนแต่ละเดือนครับแต่ก็ยังไม่แพงครับ
ก็คือสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลครับแต่ว่าผมผมเล่นถวายชีวิตครับ
อย่างเรารับงานเยอะทุกวันนี้เป็นเป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองบ้างไหม
เป็นห่วงครับเป็นอยู่ครับตอนนี้ผมเป็น GERD
อะไรนะ
คืออะไรนะ
เป็น GERD
แปลว่าอะไร
เหมือนมันเป็นกรดไหลย้อนมันดันขึ้นแล้วมันทำให้หายใจไม่อิ่ม
อย่างนี้กลัวว่าถ้าเกิดมันเรื้อรังจะกระทบกับงานที่เรารับไว้ไหม
กลัวครับกลัวแต่ว่าผมอ่ะก็ผมก็ตอนนี้ผมก็รักษาตัวเองครับ อ่ากินกินแบบเริ่มไปปรึกษาหมอแล้วก็ แล้วก็แต่ตอนนี้สุขภาพไม่เป็นไรแต่ตอนนี้แบบบาดเจ็บซะส่วนใหญ่ไปเตะบอลอะไรนี่บาดเจ็บ
มันมันเกิดจากอะไรกินข้าวเย็นเหรอกินข้าวดึก
กินข้าวไม่บ่อยกินข้าวไม่ถูกตรงเวลากินเผ็ด
กินกินดึกหลังจากเล่นคอนเสิร์ตอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับกินเผ็ด
ตักไปตักกระเพาะกับพี่คนนี้ดิ
ไม่แล้วมันมีผลกระทบกับการร้องเพลงไหม
มีครับอ่าถ้าช่วงที่เป็นหายใจไม่อิ่มมากๆเนี่ยก็ก็ร้องเพลงก็จะหอบ นี้เลย
เราคิดจะพักงานหรือว่าลดงานลงมาเพื่อดูแลตัวเองไหม
เริ่มลดมาแล้วครับ ลดจากอ่าโอ้ยจากยี่สิบแปดงานต่อวันต่อเดือนลดลดมาเหลือสิบหก สิบเจ็ดงานครับเพราะว่าลดให้ไปแบบมีไปถ่ายโฆษณาอะไรบ้างครับ
ทีนี้ก็ใช้เอวบั้นเอวในเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกไม่ค่อยได้แล้ว
ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นขาพลิกขาป่วยเหมือนเดิมครับมันยังไม่หายก็ยังโดดไม่ได้ก็ยัง ได้ได้เต็มที่ครับ
แต่แต่ยังไงเราก็คือทำงานเพราะว่าอยากจะโปะบ้านเร็ว
ใช่ครับก็ทำงานเผื่อว่าวันหนึ่งจะโปะบ้านได้แล้วก็จะได้แบบอ่าได้ได้ไป ได้หาที่ทางที่ใหม่ๆทำบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างตอนนี้เราเริ่มปรับตัวได้หรือยังคะเวลาไปไหนมาไหนที่มีคนแบบว่าคอยจับจ้องคอยแบบว่าเอ้ยนี่นั่นนี่
ก็มีมีบ้างครับมีปรับตัวนิดหน่อยแต่ว่าก็ก็ยังตื่นเต้นกับแฟนเพลงที่เข้ามาทักทายเพราะว่าเราเราเรากลัวว่าเราผมแต่งตัวเมื่อเมื่อด้วยที่มางานเนี่ยรปภก็ยังเกือบไม่ให้เข้านะผมผมใส่กางเกงยีนมาก็ ก็แบบก็ก็แบบก็เนี่ยครับก็กลัวแบบเขาทักผิดคนอะไรแบบนี้เอออะไรแบบนี้
มันทำให้เราระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมแบบกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวทำอะไรไปจะเป็นข่าวจะเป็นดราม่า
ระมัดระวังครับระมัดระวังเพราะว่า เรื่องแบบการใช้การแบบทำอะไรแบบนี้ครับแบบก็กลัวแบบตัวเองแบบ อ่ามีทำสิ่งที่ไม่ดีออกมาอะไรแบบนี้ก็มีบ้างครับ
แล้วเราแล้วเราต้องทำยังไงไหมให้คนรู้ว่าเราเป็นศิลปินให้เรารู้ว่าเป็นดารา
ไม่ครับ
คิดว่าต้องทำยังไงไหม
ไม่มีครับผมก็ใช้ชีวิตทั่วไปเลยครับ
ไม่แบบต้องแต่งหล่อออกบ้านตลอดเพื่อให้คนรู้ว่าฉันเป็นศิลปินนะ
เออไม่มีใส่เกือบชีพยางออกบ้านเลย
อย่างหลายๆคนเนี้ยพอดังมากๆก็จะโดนขุดในเรื่องของอดีตเรากลัวไหมคะ
เดี๋ยว ผมไม่กลัวครับเพราะว่าอดีตผม ผมบอกไปหมดแล้วว่าอดีตผมมันก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่า สมัยก่อนก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปไทยบ้าน อ่าผมพูดถึงไหนแล้วนะ ก็เป็นวัยรุ่นไทยบ้านทั่วไปครับอดีต
เป็นไงแฟนคลับเยอะเห็นไหมเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเย้ ก็อดีตก็ไม่ไม่ผมคิดว่า ผมไม่ค่อยมีอดีตที่ไม่ดีเพราะว่า ก็แก้รอแก้ศูนย์หมดแล้วตอนเรียนมัธยม
วันนี้เจอเหตุการณ์ยังเจอเหตุการณ์แปลกๆบนเวทีอยู่ไหม
ช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยแล้วครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ค่อยเพราะว่าเริ่มเราเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งที่แล้วอะคะ ทางเราหรือทางค่ายเองมีมาตรการในการดูแลเราในเวลาไปออกงานยังไงบ้าง
มีครับมีคือเริ่มกำชับทางร้านว่าแบบการ์ดอย่างเงี้ยต้องมีคุมหน้าเวทีบ้าง ถ้าจะในกรณีที่สังเกตพฤติกรรมคนถ้าคนเมามากๆถ้าคนเมามากๆก็จะมีทางแบบสังเกตว่าเขาจะมาขึ้นมาบนเวทีหรือเปล่าอะไรแบบนี้มีมีเริ่มมีครับ
แต่เหมือนเราก็มีการแบบรับมือแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี
ใช่ครับผมผมว่าไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับเพราะแบบก็ไม่มีอารมณ์อะไรเล่นไป มีความสุขไปไม่ได้สนใจโลกอะไรทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมไปงานอะไรทุกวันนี้เออในพรุ่งนี้เนี่ย
แต่คือตอนนี้ก็คือรับมือได้หมดแล้ว
ได้ครับได้เลยสบายมากแบบ อ่าเคยเจ็บกว่านี้มาเยอะ แล้วมอไซค์ล้ม มอไซค์ล้มเจ็บกว่านี้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับครับผมครับ
เอาพี่ขึ้นไปด้วย
เรามีไปเลือกตั้งที่ไหนนะ
โอ้ยลุกก็ยาก
ไปเลือกตั้งที่ร้อยเอ็ด เลือกตั้ง
ครับใช่
เลิกไปแล้วใช่ไหม
ร้อยเอ็ดไม่ค่อยแต่ผมย้ายย้ายมาเขตกรุงเทพแล้วแต่
เลือกไปแล้ว เลือกแล้วเอาแล้วเลือก
แต่ยังไม่รู้
ไม่แล้วจะไปเลือกป่ะ
นะ
ไม่ดูออกไปรู้เรื่องแค่นั้นแหละอ่าตัวเองโอเค